สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนอีกแล้ว มื้อนี้เราก็ได้ปลาแปลกๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะคะ อันนี้เป็นปลาเสียบธง นี่ค่ะ อันนี้สิบ่ได้เอาไปขายค่ะ สิฝากไปให้พ่อกินเนาะค่ะ พ่ออยู่อีกจังหวัดหนึ่ง อยู่จังหวัดมหาสารคาม เลยสิตากไปเพิ่นลองกินเบิ่ง พ่อบ่ได้อยู่ติดเขื่อนค่ะ แต่ฉันนี่อยู่ติดเขื่อน ติดเขื่อนอุบลรัตน์ ส่วนปลาขาวซุมนี้จั่งสิห้อยพวงไปขายค่ะ ปลานี้มันเป็นปลาแซ่บ ปลาเสียบธง ตำใส่บักม่วงก็แซ่บเด้พี่น้องนี่ ตำใส่บักม่วง บักม่วงส้มนี่ค่ะ ตำใส่ อร่อยมาก ปลาเสียบธง ภาษากลางจักเพิ่นเอิ้นปลาหยังอะ แต่ฉันบ่รู้จัก แต่ว่าทางโซนภาคอีสานเอิ้นปลาเสียบธง นี่ค่ะ อร่อยมาก มันหอมค่ะ ตรงหัวมันจะเป็นปากยาวๆ แหมค่ะ แต่ว่าบ่แม่นปลาหลดเด้ บ่แม่นปลาหลด มันสิเป็นหนามๆ อะ ปากมันเป็นหนามๆ น่ะ จักมันอิหยังอะค่ะ จักปลาอิหยังอะ <laughs> ฉันก็บ่รู้จัก แต่ว่ามันหอม ทอดกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เนาะค่ะ บ่ซั้นก็ย่างแหมๆ เกรียมๆ จักหน่อยแหม ลวกผัก อันนี้กินกับแจ่วบองค่ะ ตำใส่บักม่วง ย่างแห้งๆ แล้วก็ตำใส่บักม่วงส้มจักหน่อย โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง นี่ค่ะ เฮาก็มีขายอยู่เด้อพี่น้อง นี่ จั่งซี้ก็มีขายอยู่ค่ะ เฮ็ดเป็นถุง ถุงละ 100 ถุงใหญ่ก็ถุงละ 100 ถุงน้อยก็ 50 บาทค่ะ เฮาก็มีใส่ถุงขายอยู่นะคะ นี่ค่ะ ผู้ใดสนใจก็ลองเอาไปซิมเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ เฮาจะมาคลิปสั้นๆ ส่ำนี้นะคะ มื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าสิเข้าพวงปลาไปส่งเพิ่นแล้ว ค่ะ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ